Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งกดอะไร อย่าเพิ่งกดอะไร อย่าเพิ่งว่าผมก็แล้วกันนะครับ ก็คือว่าเดือนเมษาเนี่ยนะครับ ก็เป็นเดือนที่ผมเล่นเกมนี้มาครบปีแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้งานผมก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยที่จะมีเวลาเล่นเท่าไหร่ด้วยนะครับ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ต้องขอโทษแฟนๆด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีคลิปออกมาให้ชมอีกนะครับ อย่าเพิ่งกดเขาเรียกอะไรเลิกติดตามผม อย่าเพิ่ง unsubscribe ผมแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าหลังจากนี้ไปอยากจะให้ผมรีวิวเกมอะไรก็บอกกันนะครับ ผมก็จะไปรีวิวเกมนั้นๆที่ท่านต้องการอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือผมก็ประกาศขาย ไอ ดี ของผมนี่แหละนะครับ จะบอกว่าเป็น ไอ ดี อันดับหนึ่งของไทยก็คงจะไม่เกินไปนักหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูตัวแล้วกันครับ ตอนนี้เพชรผมมีอยู่หนึ่งหมื่นหกเอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เพชรนะครับ แล้วก็โกมีอยู่ สามสิบ ล้านนะครับ ก็ไม่ได้มากได้มายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี โรงเรียนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กำลังจะเลเวล แปดสิบเก้า นะครับ ผมก็จะขอขายในราคา สองหมื่นห้าพัน ครับผม ถ้าใครสนใจก็เม้นไว้ข้างล่างครับ แล้วก็ทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับ ก็ถ้าใครจะให้มากกว่าก็ก็พิมพ์ราคามาเลยก็แล้วกันครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น วี ไอ พี สิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้แล้วกันครับผมนะ ก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นห้าพัน ถูกมากเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็ผมจะพาไปดูทีละอย่างของตัวผมเลยก็แล้วกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือ พี เค นะครับ พี เค ผมก็อย่างที่รู้ว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูครับผมนะ ก็อันนี้นะครับก็ชนะไป สองพันสี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็ชนะมากที่สุดแต่ว่า สามสาม ผมไม่ได้ตีนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกนิดนึง แล้วก็ผมเป็นหัวกิวอยู่ด้วย แต่หัวกิวนี่ผมคงให้ให้คนที่ซื้อไอดีผมไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมคงต้องโอนให้คนอื่นนะ ที่เขาดูแลกิวอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็อาจจะได้เป็นลูกกิวหรืออาจจะเป็นรองนะครับ ส่วนประลองข้ามเซิร์ฟนี่คราวที่แล้วผมไม่ได้เล่นนะครับ อ่ะให้ดูพลังลบครับผมพลังลบรวมของผมตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งของไทยนะครับ ก็เจ็ด เจ็ดแสนเจ็ดนะครับ ก็เยอะที่สุดนะครับ พลังลบสามสามก็เยอะที่สุดเหมือนกันนะครับ พลังลบหนึ่งหนึ่งก็เยอะที่สุดครับผม อันดับดาวนักรบสาวผมมีอยู่ สี่ร้อยสี่สิบหก ดาวนะครับ ก็คงไม่มีใครมากกว่าผมแล้วละมั้งนะอ่าครับผมชมรมฮะก็คอสปาร์ตี้นะครับอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับปลุกครับผมผมปลุกไปแล้วสามสิบสามตัวคือปลุกครบทุกตัวนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ อันดับคุณสมบัติล้างผมล้างไป สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วครับความจริงวันนี้ก็ล้างเพิ่มไปนะครับก็จะเพิ่มไปอีกนะนัดนางฟ้าอันนี้ไม่ต้องดูก็ได้เนาะนะแล้วก็ปีศาจก็ไม่ต้องดูครับเมืองนางฟ้าอันนี้ผม เมืองท้องฟ้าหอคอยนะครับผมก็ตีชั้นร้อยไปแล้วนะครับก็กวาดล้างได้สบายมากครับผมเพชรนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม อันดับ damage ส่วนบุคคลนะครับของเมืองในฝันก็ ที่หนึ่งตลอดครับอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้พามาดูพวกอันดับต่างๆนะครับ แล้วก็ แผนพัฒนาต่างๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับเรื่องศึกการงานก็ยังไม่ได้รับกำลังรับก่อนแล้วกันนะ นะครับ ก็ มันไม่มีเวลาจริงๆครับผมก็อย่างที่รู้ครับคลิปผมก็ไม่ค่อยได้ออกเนาะเป็นใหญ่ในประเทศผมก็ก็สำเร็จได้ทุกวันนะครับแล้วก็เมืองท้องฟ้านี่หนึ่งร้อยนะแล้วก็สำคัญเนี่ยครับถนนลมหวนหรืออะไรพวกนี้นะครับผมด่านสาม สามดาวหมดแล้วนะครับเรียกของเก็บสัตว์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อดูเพื่อนครับเดี๋ยวผมพาไปดูเพื่อนนะครับเพื่อนแปดสิบคนนะครับ แต่อันนี้มันคงไม่ใช่ประเด็นเดี๋ยวคุณก็คงจะไปลบไปชวนกันเองอะเนาะนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเชิญเพื่อนเนี่ยนะครับผมมีเพื่อนที่ใส่ คนเชิญผมแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบคนอัพนะครับเพราะฉะนั้นเพชรมันก็จะได้มาจากตรงนี้เป็นหลักด้วยนะครับแลกมิตรภาพตอนนี้มีอยู่สามร้อยสี่สิบครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูต่อครับว่า ไอ ดี มีอะไรอีกครับผมวิหารทดสอบนะครับ M Attack P Attack นะครับเก้าหมดแล้วนะครับอดีตทดสอบระดับสิบผ่านสามดาวหมดแล้วนะครับ ท้าทายและลิมิตด่านสุดท้ายนะครับทุกระดับนะครับสามดาวหมดแล้วนะครับ ส่วนเมืองในฝันก็ไปตีกันเองแล้วกันครับผมนะอันนี้ก็คือหมดแล้วล่ะนะครับแล้วก็ทดสอบโรงเรียนผ่านไปถ้าถึงผมพาไปดูนี่ครับ นักรบสาวของผมครับคือครบทุกตัวที่มีนะครับ คงไม่มีใครมีครบเท่าผมแล้วมั้งครับถ้ามีก็คงเป็นพี่ขวัญนะครับ สองหมื่นห้าพัน นี่มันคุ้มมากๆครับผมว่ามันน่าจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ ดูนะครับก็มีซูมาอี้นั่นแหละครับที่ยังไม่ได้เปิดนะครับนอกนั้นมีครบทุกตัวนะครับเห็นไหมครับ นะเอาละครับเดี๋ยวก็พาไปดูสัตว์เลี้ยงด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปก็จะต้องไปดูศูนย์กิจกรรมก่อนเนาะนะครับตู้เก็บของนะครับของผมเนี่ย ก็ตำราเรียนนะครับผมอัพไปแล้วสิบหกเล่มนะครับแล้วก็เก็บไปแล้วเก้าเล่มเนี่ยนะครับที่ยังและก็ยังเก็บไม่ได้อีกเจ็ดเล่มนะครับ ก็เป็นตู้ล็อกเกอร์เป็นระดับหกแล้วนะครับ ก็คือสูงสุดแล้วล่ะนะ ชั้นวางหนังสือผมอยู่ที่ระดับ สามสิบสอง ครับ กำลังจะ สามสิบสอง นี่แหละ ขาดอีกสองชั่วโมงนะครับ ซื้อไปก็ สามสิบสอง แล้วแหละนะ เออ ก็ถ้าใครแย่งกัน ถ้ามันมีคนอยากได้หลายคนก็ก็พิมพ์ราคามาแล้วกันครับผม ผมก็ก็แย่งราคากันแล้วกันครับ ไม่ก็ติดต่อเข้ามาทางใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ ผู้บริหารครับ ก็เป็นระดับห้าแล้วนะครับ ก็จะแลกอะไรก็แลกได้นะครับ หน่วยการผลิตผมก็เป็นระดับเจ็ดแล้วนะครับ ผลิตอะไรก็ได้แล้วนะตอนนี้ นะครับ จะมีอันเดียวที่ผมไม่ได้อัพก็คือตู้ล็อกเกอร์ครับ ไอไอไม่ใช่ไอจุดรีไซเคิลเนี่ยผมไม่รู้จะย่อยของส้มไปทำไมนะครับ ก็เลยยังคงเป็นระดับห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้อัพไปไหนนะ อันนี้ผมไม่ได้อัพนะครับ ความจริงอัพได้ไหมมันก็อัพได้แหละเนี่ยนะครับ เอาละ ผ่านไปสำหรับชั้นหนังสือนะครับ ศูนย์วิจัย ศูนย์วิจัยก็พาไปดูที่ผมล้างอุปกรณ์นักรบสาวไว้ก็แล้วกันครับผมว่า ผมล้างไว้ยังไงบ้างนะครับ อ่ะไปดูครับผมอ่ะดูที่ล้างไว้แล้วกันครับ เนี่ยครับ ก็เยอะนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ตัวที่เด็ดๆก็ ที่มันเป็นสองอันสองอันทั้งหลายครับ แล้วก็ผีนี่เด็ดสุดแล้วครับ สองร้อยนะครับ เต็มหมดนะครับ เอาละนะ เอาละ แล้วก็มีอะไรกัน คือ ถ้าสมมุติว่า ถ้ามาถ้าซื้อผมเกินสามหมื่นนะ ถ้าใครให้ผมเกินสามหมื่นเดี๋ยวผมจะแถมเติมเพชรให้ด้วยอีกหมื่นหนึ่งนะครับหมื่นเพชรนะครับ ก็ ก็ว่ากันนะครับ ส่วนใครสงสัยอะไรผมก็ยังยังไม่ขอตอบแล้วกันนะครับ แต่อย่าเพิ่งอันอย่าเพิ่งอันนั้นผมแล้วกันครับ อย่าเพิ่งกด ยกเลิกการติดตามผมก็แล้วกันครับนะเอาดูนะครับ ตัวที่เป็นแดงเป็นส้มก็อย่างที่เห็นครับนะดูกันเอานะครับ ตัวไหนมีปลุกก็ ผมจะเลื่อนช้าๆนะครับ ตัวไหนมีปลุกก็เอ้ยไม่ใช่ตัวไหนมีแต่งงานแล้วก็จะมีหัวใจขึ้นครับวีกายผมก็ห้าดาวแล้วนะครับ ไอ้เจ้า เจ้าบุญทิวเนี่ยก็อัพต่อได้เลยนะครับ ส่วนเปาจิตเนี่ยอัพของเต็มแล้วนะเลเวลหน้าก็ก็ก็ใส่ของได้ครบเลยนะครับ นะตัวห้าดาวผมก็เยอะมากนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ช่วงนี้ผมก็โฟกัสอัพตัวครับ ก็เลยยังอัพไม่หมดนะครับ ก็เป็นห้าดาวกันหมดแล้วนะ นี่ก็ปลุกหมดแล้วนะครับ บางตัวก็ยังไม่ได้อัพ เกียงอุ้ยของผมสี่ดาวนะครับ ชีเซ้งสี่ดาวกำลังจะห้าดาวอีกไม่นานนี้นะครับ จูกัดจิ้นก็ได้สี่ดาวมานะครับ แล้วก็ลกซุนนะครับ ตัว วี เก้า ผมมีครบทุกตัวครับ ยกเว้นตัวใหม่ที่เพิ่งมายังไม่มีนะครับ ไปไปเดี๋ยวคงมีกิจกรรมนะครับ ก็ ก็จัดกันเอาเองนะครับ สังเกตนะครับ ผมทำเป็นโนบุนากะนะครับ ผมทำเป็นแดงบวกหนึ่งหมดแล้วนะครับ แดงบวกหนึ่งหมดแล้วเห็นไหมครับ นะ ยันยงยันยูผมแดงหมวกหนึ่งหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ก็บางทองก็ปลุกแล้วด้วยนะครับ เป็นส้มบวกสองของเต็มนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ เตียวเจียวชีสิวนะครับ ไปอัพกันเอาครับ ของผมมีเยอะครับ เดี๋ยวพาไปดูของครับ ว่ามีของอะไรให้อัพได้บ้างนะครับ ครับ จูล่งนะครับ จูล่งผมเป็น เก้าสิบสี่ เพราะว่าผมให้ยืมในชมรมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง ต้องสงวนไว้นะครับ อืม ก็ตัวครบแหละครับนะ อ่ะ ผมเลื่อนให้ดูนะครับ ใครว่าผมขายถูกไปนะครับ ก็ให้ราคามาได้ครับผม ก็คงต้องเลิกอะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ตัวผมนี่ก็เหนื่อยครับ สอนทั้งวี่ทั้งวันเลยครับ ทำคลิปด้วยเนาะ ก็เลย ผมว่าเกมนี้มันก็เสียเวลาเล่นพอสมควรนะครับ แล้วก็ต้องมาตามดูด้วยนะ ก็เหนื่อยเหมือนกันครับ แต่ผมไม่ได้ปิด channel นะครับ ก็อาจจะยืมตัวคนอื่นมารีวิวให้ดู ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรก็บอก หรืออยากให้รีวิวเกมไหนก็บอก อีกอย่างผมก็ไปเล่นอีกเกมนึงไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเกมอะไรนะครับ ก็ดูคลิปแล้วมันก็ดูหดหู่ปะวะ เออ มึงอย่าหดหู่กับกูนะเว้ย เอาละ เออเสียศูนย์วิจัย อ่ะดูของผลิตนะ ของผมนะครับ ดูของนะครับ ตัวทุกตัวผมอัพได้แหละนะ แต่ของเนี่ย เพราะดูของนะของผมมีครบนะครับ พร้อมที่จะอัพได้แม่งแทบทุกแบบนะครับ ก็ขาดแค่อะไร แค่ค้อนทอ ขาดแค่โล่ตำรวจ ซึ่งมันก็จะครบอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ชุดอวกาศแค่นั้นเอง นอกนั้นมีครับ อย่างละ สามสี่ ชิ้นนะ อัพต่อนี่เล่นนี่สบายเลยครับ บอกเลยครับนะ แล้วก็อะไรอะภารกิจเป้ เป้นี่อ้อด่านด่าน ผมยังไม่ได้พาดูด่านด่านนะครับ บทที่สิบแปดเนี่ย ผมผ่านสามดาวหมดแล้ว โหมดธรรมดาแล้วก็โหมดชั้นยอดนะครับ ชมรมตอนนี้ตีมาถึงสิบเจ็ดด่านนี้นะครับ กำลังเก็บเพชรกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ไล่กันไปนะครับ อ่า อ่า มีอะไรให้ดูอีกอะ อ่า ดูของในชมรมแล้วกันครับ เนี่ย refill นะครับ เห็นไหมครับ ค็อกเทลเหลือเฟือครับผม เหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบารมีนะครับ <laughs> อ่า หมดยังครับ นักรบสาว โอเค พาไปดูสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ไล่ทีละตัวครับ S ครับผม S นี่ก็ส้มบวกหนึ่งนะครับ ก็ดูของได้ครับ ว่าตอนนี้ผมปลดถนนนภาแล้ว ตอนนี้หาของได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะบวกต่อไปได้นะครับ ก็แค่กดกวาดล้างเท่านั้นเองนะครับ ผมพิชิตทุกโหมดแล้วนะครับ เบลล่าส้มบวกหนึ่งนะครับ ห้าดาวนะครับ มารุส้มบวกหนึ่ง ห้าดาว นะครับ บอนนี่ติดอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะอัพบอนนี่ต่อถ้าอัพได้นะครับ ถ้ายังไม่มีคนซื้อก็จะอัพไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นบวกสี่นะครับ ห้าดาวแล้ว ก็น้องไผ่นะครับส้มบวกสองนะครับอันนี้ของของยังไม่ครบขาดชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะครบครับเนี่ย ขาดแค่อีอีเป็ดเนี่ยครับนะแปดสิบใบนะครับอ่ะต่อไปดูครับ ผีนะครับอันนี้จะอัพต่อก็ได้แต่ผมยังไม่ได้อัพนะครับผีน้อยนะสามดาวตุ้ยนุ้ยสามดาวนะครับปูล่านสองดาว แล้วก็โรบอทครับหนึ่งดาวครับแล้วก็ข้าวหอมหนึ่งดาวนะครับก็เป็นบวกหนึ่งนะครับจะบวกกันก็ไปบวกกันเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แพงไปไหมผมว่าไม่แพงนะครับก็คุ้มสุดๆแล้วครับถ้าใครซื้อเกิน สามหมื่น นะแบบเพิ่มราคามาให้ผมเดี๋ยวผมเผื่อแถมเติมเพชรอีกหมื่นเพชรครับ คุ้มครับเชื่อเถอะครับถ้าสมมุติว่าเกิดมีการแข่งราคากันแล้วมันเกิน สามหมื่น เดี๋ยวผม ผมเติมเพชรให้เลยครับอีกหมื่นเพชร นะครับก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับผมปิดดิว ภายในสองวันนี้ครับนะภายในวันสองวันนี้นะครับเพราะว่าผมก็จะได้เลิกเล่นนะครับถามว่าพี่แบงค์ครับพี่แบงค์คะนะแล้วพี่แบงค์ไปไปเล่นเกมไหนเหรอทำไมพี่แบงค์ถึงทิ้ง ไอ ดี นี้มันก็มีเหตุผลของผมเลยเนาะนะครับก็ ก็ยังไม่ได้ทิ้งทีเดียวหรอกนะครับเพราะว่ามีคนก็เอา ไอ ดี ให้ผมเล่นบ้างอะไรแบบนี้นะผมก็จะมารีวิวให้นะครับอืมก็มีคนช่วยเหลือกันอยู่นะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ บอกนิดนึงแล้วกันครับผม เกมที่ผมไปเล่นนะครับบอกไปเดี๋ยวก็ขำกันอีกครับผมไปติดเกมนี้ครับ มีลูกศิษย์เขาบอกครับว่าให้ผมมาเล่นครับผมก็เลยมาเล่นครับก็ติดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ แต่จอมันจะทะแยงตะแคงนะครับ อ้าวทำไมไม่มาล่ะเออก็เป็นไดอารี่ครับ เนี่ยครับ Romantic Diary นะครับ <laughs> มึงคิดอย่างที่กูคิดใช่ไหมสัตว์กูแหวกแนว <laughs> เออแม่งแต่งตัวตุ๊กตานะเออแล้วก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับมันก็สนุกดีนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะนะครับผมก็ไม่ได้บ้ามันมากด้วยนะนะครับอีกเกมที่เล่นก็คือ Slither นะครับไปเล่น Slither เดี๋ยวจะทำคลิป Slither ให้ดูบ้างครับฮ่าๆนะโอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ขอโทษแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เล่น Bonk Bank ต่อไปแล้วนะครับอันดับหนึ่งจะต้องเปลี่ยนมือแล้วแหละนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับอ้อนิดนึงครับผม พูดอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งถอน Subscribe ผมนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.